หลังเหตุการณ์ลอบยิงจนเสียชีวิตของไม้หนึ่ง ก.กุนที หรือนายกมลดวงผาสุกกลางกรุงเมื่อบ่ายวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา สร้างความสั่นสะเทือนวงการศิลปิน กวี นักคิด นักเขียน โดยเฉพาะในแง่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นผ่านผลงานศิลปะ ประกิตกอบกิจวัฒนา ศิลปินที่มีฐานจากอาชีพครีเอทีฟโฆษณา เจ้าของเพจอยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อป บอกเล่าว่าเขารู้สึกลำบากใจในการทำงานศิลปะต่อจากนี้
ว่ากรณีของคุณไม้หนึ่งเนี่ยมันก็สะเทือน ถามว่ามันสะเทือนเรื่องอะไรมันก็คงสะเทือนเรื่องเสรีภาพในการพูด อ่านเขียนเนี่ยแหละผมคิดว่าในการแสดงออกของศิลปะ ทีนี้เรื่องต้นสายปลายเหตุเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของคดีเป็นเรื่องของอะไรไป ไอ้คนทำงานศิลปะมันไม่มีอะไรเป็นอาวุธเนี่ย ถูกไหมมันก็มีแค่ความคิดอ่ะ ถูกไหมไอ้ความคิดเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกๆคนที่ จะมีสิทธิ์แสดงออกต่อมันนะแล้วก็ผมคิดว่า ไอ้การแสดงออกทางศิลปะเนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นการแสดงออกอย่างปัญญาชนที่สุดละ ผมคิดว่ามันควรจะเป็นพื้นที่ที่ <laughs> เขาเรียกนะปราศจากความรุนแรงอะ
ประกิตตั้งคำถามวิพากษ์สังคมกับตัวเขาเอง หลังจากที่พบเจอเหตุการณ์ในพื้นที่การชุมนุมที่ติดกับสถานที่ที่เขาไปทำงานทุกวันว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่ที่มีคนตายมากมาย การทำบิ๊กคลีนนิ่ง การทำแคมเปญลดราคาสินค้ากระหน่ำบนพื้นที่เดียวกัน เราสามารถลืมเหตุการณ์ได้เพียง 2-3 วันได้ นอกจากนั้นเขายังบอกเล่าอย่างมีความหวังถึงพื้นที่ศิลปะของไทย โดยเฉพาะงาน political art หรือศิลปะที่แสดงออกทางการเมืองในเมืองไทย กลับมีกระแสตอบรับที่ดีขึ้นมากจากการตื่นตัวทางการของคนไทย
คือผมคิดว่าในฐานะคนเมืองอ่ะผมตั้งคำถามต่อมันว่าเฮ้ยไอการอยู่ในเมือง กลางเมืองอย่างเงี้ย เช่นคุณมีคนตายมากมายคุณทำ big cleaning แล้วคุณก็เซลล์เนี่ยคือคำถามว่าเฮ้ยเราลืมเรื่องนี้ได้ง่ายๆเลยเหรอ ใช่ไหมเราก็ทำให้เห็นว่าหลังจากที่เราเปิดเพจเมืองดัดจริตมาเนี่ยมันก็มีเพจใหม่ๆอีกมากมายที่มันก็เกิดเดินตามมา ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดสำหรับทำให้มินคืออะไรมันเปิด เขาเรียกเปิดพื้นที่ใหม่ให้คนเดินเข้ามาทำงานใน งานสร้างสรรค์ในเรื่องของงาน political art มากขึ้น
เป็นครั้งแรกของการจัดงานศิลปะในไทยที่ศิลปินที่เห็นต่างกันแบบสุดขั้วสามารถมาวางผลงานร่วมกันได้และยังพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้แม้ความตั้งใจของผู้จัดจะไม่ได้คาดหวังว่าเมื่อจบงานไปศิลปินจะรักกันชื่นมื่นหรือเกลียดกันต่อไปแต่ตั้งใจแสดงพลังบางอย่างก้าวข้ามความอึดอัดเดิมพร้อมกับสนับสนุนให้พื้นที่อื่นๆออกมาทำบ้าง งานนิทรรศการศิลปะร่วมสมัย Conflict Vision ที่ WTF Gallery ในซอยสุขุมวิท 51 ยังเปิดพื้นที่สนทนาจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนี้